เอาจักใบ
ใบเดียว
เอาแต่คนเดียวบ่
คนเดียวค่ะ มีแนวมาใส่บ่พี่เหรอ
มีตะกร้าบ่ครับ
นี่เลยตะกร้า
เอากุญแจรถมาหน่อย รอสักครู่
เจษฎารูปเราเอาสัก100รูปนะ
อ๋อได้สิ
ดอกเบอร์มาได้
ออกหลายแต่มือที่ส่งลายให้
ครับ มันอาจารย์กับบ่ทันได้ลงดอกมันโควิดแล้วเขาก็ประกาศผู้ว่าประกาศจังหวัดว่าอย่าเพิ่มมารวมกันเถอะว่าให้มันซาๆหน่อยจักหน่อย ก็สิมีปลายเดือนกันยายนนี่แหละปลายเดือนก็สิเริ่มแปรรูปแล้วครับ กลุ่มเราก็สิเฮ็ด
ฮอดกันยาไม่สิบ่อันนี้หมดบ่
มันออกน้อยก็สร้างได้ขอเฮ็ดให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะ เขาสิแบบแปรรูปเป็นไอ้ส้มเห็ด
อ๋อ
แหนมเห็ดนี่แหละไม่เอาง่ายๆนี่แหละครับแล้วก็ชุบแป้งทอดกินจั่งซั้นก็ถ่ายรูปให้เขา
แหนมเฮ็ด
ชาวบ้านมาแหน่จักน้อยๆ
พี่เหนือมีแนวมาใส่บ่
เอาออกแล้วขูดออกน้ำบ่
ครับ
พี่เหนือให้เห็นสภาพอาจารย์ได้เลยอาจารย์จะได้ ชื่นชม
ใครเขาเปรียบ
อืม
ถ่ายจั่งใดถ่ายให้เปียก
ไปถือ
ทางในมันมืดเนาะ
คุณน่ะคนมันได้ลูกนะเอ้า
หันหน้า
ไป
หันหน้าเขาแซง ไปทางไหน เอาไป
ถ่าย
เอาเขาก็ยืนประกบอ่ะ
เออมา
ให้
ไอสายชนน่ะ
เอาลูกบ่เจ้าวะ ลูกเพิ่นนะ
นั่นแหละ
ฮะไอพี่น้องกันนะคะ
อ้อย
อีอ้อยอีอ้อย
ลูกเยแปด
ลูกยายแปด
มีอ้อยอยู่ติ
มีสามคนเนี่ย
อืม
โอ้พี่น้องเพิ่น
อีอ้อยมันคนไงบ่
เป็นอีหยังจ้ะ
เห็นบอกไอปอดติดเชื้อ
โควิด
เป็นโควิดบ่
เห็นเขาบอกว่าน่ะรักษาหายแล้ว หนูก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไป
ชวนกันมาอีอ้อยอีนั่นบ่
ทำไมมันดูน้อยๆวะ
แล้วเจี๊ยบ มีสามคน
เออ
นี่แหละ20 บาทโคตรขาด
ใบเก็บ
ถุงละ20 2 ขีดบ่
เออ
อืม
เลยเลยมาหน่อย
นี่2 ขีดเลย
อันนี้บ่ได้ใส่สองขีดหรือใส่สามเลย
บ่ น้องตาตามุง2 ขีดปานน้องตาตามุง
อันนั้นร้านนู้นนะเขาเป๊ะเกิน
เออ
ถุงละ20อ่ะ
เขาก็เกินเกินเนี่ยจักหน้อย
หนึ่งถุง
เขาก็ว่าเมาเนาะเขาก็บ่ซื้อเลย
ระหว่างถุงแบบนี้กับถุงหิ้วอันไหนคุ้มกว่า อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ถุงนี่ ถุงนี่สวยกว่า
ถ้าแบบนี้ใสมันก็แนมเห็นเห็ดงามอยู่เนาะ
มันงามนะ
แม่นครับมันแนมเห็นข้างในอะ
โปร่งๆหอยใส่หนามองใส่
ซื้อใช้คุ้ม
เขาก็เนียมเห็น
อืม
เมื่อนั้นน่ะได้30กว่าถุง
ฟังเงินล้าน
มีแต่ตัวเลข มีแต่ตัวเลข
เดี๋ยว ตามไปฮอดบ้านเลยกัน
แม่นบ่แต่มันฮอดแว่น
ฟังเงินล้าน
ของเราคนหลายเดี๋ยวหนูหนีคนหายอีกละ
การบินไทย
เออเดี๋ยวหนูตามไปฮอดบ้านเลย
แต่หนูนาหนูบ้านบ่มี
เด็กๆซื้อหนูนาสิ
บ่ เดี๋ยวพี่สุภานันท์หัวเราะอีกว่าบ่มีเฮ็ดเลย เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายอยู่
เก็บเนี้ยทำอร่อย
อืมทำไมถุงนี้ถุงเยอะจัง
เราจะไปโม้ว่าวันนี้เราเก็บได้10 โลอะ
มีถือ
<laughs> เอ้า
มีเบอร์ที่เพิ่นส่งก่อนเห็ดบ่
มีค่ะ
มีอยู่ครับ
ครับ
เขียนไว้ให้แม่ใส่
บอกคุณพีท
ต้องถามพี่ปอนเดี๋ยวคิดละ
พี่ปังปอน
อืม
ในกลุ่มไงที่แกเอาลง
เฟซบุ๊ก